ขอทำคลิปนะคะ ขอลูกหลานเฮงๆปังๆค่ะ ขอ มันจะมืดหน่อยฝั่งข้างหลังจะเป็นน้ำนะคะเพื่อนๆ สาธุลูกหลานขออนุญาต ถ่ายคลิปด้วยนะคะ มากนะคะ มียอดวิวเป็นล้านวิว คลิปแตก เฮงๆปังๆนะคะอธิษฐานเอานะคะเพื่อนๆ มากนะคะ มียอดวิวเป็นล้านวิว คลิปแตก เฮงๆปังๆนะคะอธิษฐานเอานะคะเพื่อนๆ สาธุลูกหลานขออนุญาต ถ่ายคลิปด้วยนะคะ ลวดลาย มันจะมืดหน่อยฝั่งข้างหลังจะเป็นน้ำนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆหลังจากไปเที่ยวกลับมาก่อนกลับบ้านเนาะ สาธุสาธุสาธุ ประดับประดาตกแต่งสวยงามกันนะคะ การงานเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่งมีสีสุข มันจะมืดหน่อยฝั่งข้างหลังจะเป็นน้ำนะคะเพื่อนๆ วัดนะพี่น้องงามงาม พัฒนาได้มากราบไหว้ บูชาพระ นะคะ ลวดลาย สวยงามมากนะคะเพื่อนๆจ๋า สาธุสาธุเอานะคะใครอยากได้อะไรปรารถนาเอานะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามมากเพื่อนๆหลังจากไปเที่ยวกลับมาก่อนกลับบ้านเนาะ เงินทองไหลมาเทมา สวยงามมากค่ะ ลวดลาย สาธุลูกหลานขออนุญาต ถ่ายคลิปด้วยนะคะ เพื่อนๆหลังจากไปเที่ยวกลับมาก่อนกลับบ้านเนาะ พัฒนาแวะมากราบไหว้สักการะบูชา วัด จะมีพระแล้วก็มีพญานาคสวยงามมากค่ะพี่น้อง สวยงามมากนะคะเพื่อนๆจ๋า สาธุสาธุเอานะคะใครอยากได้อะไรปรารถนาเอานะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามมาก วัดนะพี่น้องงามงาม พัฒนาได้มากราบไหว้ บูชาพระ นะคะใจปรารถนาทุกการ มีโชคมีลาภมั่งมีสีสุขตลอดไปเทินสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ อยู่เย็นเป็นสุขเฮงๆปังๆและทุกทียอดวิวเป็นล้านวิว คลิปแตก เฮงๆปังๆนะคะอธิษฐานเอานะคะเพื่อนๆคนนะคะ การงานเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่งมีสีสุข เพื่อนๆหลังจากไปเที่ยวกลับมาก่อนกลับบ้านเนาะ ลวดลาย เงินทองไหลมาเทมา สวยงามมากค่ะ สาธุสาธุสาธุ ลวดลาย คนนะคะ การงานเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่งมีสีสุข คนนะคะ การงานเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่งมีสีสุข ลวดลาย สวยงามมากค่ะ มันจะมืดหน่อยฝั่งข้างหลังจะเป็นน้ำนะคะเพื่อนๆ สาธุลูกหลานขออนุญาต ถ่ายคลิปด้วยนะคะ มีแต่ปรารถนาการ มีโชคมีลาภมั่งมีสีสุขตลอดไปเทินสุขภาพร่างกายแข็งแรง กันนะคะ การงานเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่งมีสีสุข เพื่อนๆหลังจากไปเที่ยวกลับมาก่อนกลับบ้านเนาะ วัดนะพี่น้องงามงาม พัฒนาได้มากราบไหว้ บูชาพระ นะคะ พัฒนาแวะมากราบไหว้สักการะบูชา วัด จะมีพระแล้วก็มีพญานาคสวยงามมากค่ะพี่น้อง สาธุสาธุ สาธุสาธุ สวยงามมาก พัฒนาจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมา สวยงามมากค่ะ พญานาคสามขา ทางนู้นก็จะบูชาพระพัฒนาแวะมากราบไหว้สักการะบูชา วัด จะมีพระแล้วก็มีพญานาคสวยงามมากค่ะพี่น้อง สาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุลูกหลานขออนุญาต ถ่ายคลิปด้วยนะคะ พัฒนาแวะมากราบไหว้สักการะบูชา วัด จะมีพระแล้วก็มีพญานาคสวยงามมากค่ะพี่น้อง ประดับประดาตกแต่งสวยงามเพื่อนๆหลังจากไปเที่ยวกลับมาก่อนกลับบ้านเนาะ ลวดลาย สาธุลูกหลานขออนุญาต ถ่ายคลิปด้วยนะคะ ลวดลาย สาธุลูกหลานขออนุญาต ถ่ายคลิปด้วยนะคะ สวยงามมากนะคะเพื่อนๆจ๋า สาธุสาธุเอานะคะใครอยากได้อะไรปรารถนาเอานะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามมาก สวยงามมากนะคะเพื่อนๆจ๋า สาธุสาธุเอานะคะใครอยากได้อะไรปรารถนาเอานะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามมาก บอก สวยงามมาก น่าจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ มันจะมืดหน่อยฝั่งข้างหลังจะเป็นน้ำนะคะเพื่อนๆ วัดนะพี่น้องงามงาม พัฒนาได้มากราบไหว้ บูชาพระ นะคะ